สวัสดีครับ ผมดนัยวงศ์มังแก่น ครูโรงเรียนบ้านเจดีย์โคะ วันนี้ผมจะพามารู้จักกับบริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนบ้านเจดีย์โคะครับ โรงเรียนบ้านเจดีย์โคะได้ดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดี ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมโครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ป้องกันการทุจริต ภายใต้โครงการโรงเรียนสุจริต ส่งเสริมให้นักเรียนตระหนักรู้และเข้าใจ คิดอย่างมีเหตุผล เป็นคนเก่ง ใฝ่เรียนรู้ เป็นคนดีที่มีความซื่อตรง กิริยามารยาทเรียบร้อย รู้จักการทำมาหากิน สร้างชีวิตให้รุ่งเรือง ซึมซับคุณค่าแห่งการทำความดี สร้างความรู้สึกรับผิดชอบในบริบทของสังคมไทยในปัจจุบัน ปลูกฝังค่านิยมการไม่ทุจริตให้กับนักเรียน ให้มีจิตสำนึกของการมีคุณธรรม ไม่มุ่งหวังแต่ผลประโยชน์ส่วนตน ซึ่งส่งผลให้เยาวชนเติบโตเป็นบุคคลที่มีคุณภาพ ช่วยพัฒนาชาติบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป โรงเรียนบ้านเจดีย์โคะได้ดำเนินกิจกรรมโครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ป้องกันการทุจริต ภายใต้โครงการโรงเรียนสุจริต โดยกำหนดกิจกรรมปลูกฝังคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริต อันได้แก่ ทักษะ กระบวนการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง และจิตสาธารณะ ผ่านรูปแบบกิจกรรมอะโวคาโดโอเค เนื่องจากอะโวคาโดเป็นหนึ่งในพืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้ให้แก่ชุมชน พื้นที่ชุมชนและโรงเรียนเหมาะสมแก่การเพาะปลูกอะโวคาโดเป็นอย่างมาก ดังจะเห็นได้จากในพื้นที่ของโรงเรียนเต็มไปด้วยต้นอะโวคาโด ทางโรงเรียนจึงได้มองเห็นช่องทางในการส่งเสริมการสร้างรายได้และอาชีพให้กับนักเรียน ได้จัดทำหลักสูตรท้องถิ่นที่ชื่อ อะโวคาโดโอเค ซึ่งเป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ ให้กับนักเรียนในทุกระดับชั้น ส่งเสริมทักษะและสร้างอาชีพให้กับนักเรียน และยังเป็นการสร้างคุณค่าให้กับของที่มีในท้องถิ่น ชุมชนของตนเอง เด็กๆสามารถสร้างรายได้ให้กับตนเอง ครอบครัว รวมไปถึงชุมชนได้อีกด้วย กิจกรรมอะโวคาโดโอเค มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้และทำความรู้จักกับอะโวคาโด รวมไปถึงทักษะอาชีพต่างๆ ในกิจกรรมการแปรรูป การสร้างผลิตภัณฑ์จากอะโวคาโด และนักเรียนยังได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สามารถนำความรู้ไปใช้ประกอบอาชีพได้ในอนาคต และยังเผยแพร่แก่ผู้ที่สนใจ รวมไปถึงชุมชนของตนเองได้อีกด้วยครับ